มากันที่รายงานฝ่าวิกฤตคนไทยใช้ยาเกินจำเป็นค่ำวันนี้นะครับไปพบข้อมูลว่าตามท้องถิ่นชุมชนนั้นมีการใช้ยาเกินจำเป็น
ค่ะ
แล้วก็เสี่ยงอันตรายอยู่มากนะครับแต่ว่ามีกลยุทธ์ครับที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ ก็คือการเดินทางไปมอบตู้ยาสามัญประจำบ้านให้กับทุกครัวเรือน
ค่ะ
เมื่อยาหมดก็มีการเติมยาลงไป ตรงกับความต้องการ แล้วก็ตรงกับโรคของคนที่เป็นในครอบครัวด้วย รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
นายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เผยความคืบหน้าโครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านในชุมชน เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาการใช้ยาเกินความจำเป็นประชาชนได้ทำให้ประชาชนพื้นที่ห่างไกล มียาใช้ครบทุกหลังคาเรือนนั้น ส่งผลให้ประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ยา ลดปัญหาการใช้ยาเกินจำเป็นได้อย่างเป็นรูปธรรม โครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านในชุมชนดำเนินงานโดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ร่วมกับเครือข่ายบริการสุขภาพผู้นำชุมชน และองค์กรท้องถิ่น สำรวจการใช้ยาชุมชน ทำให้ทราบแต่ละครัวเรือนมีความจำเป็นต้องใช้ยาอะไร มีเภสัชกรชุมชน แนะนำการใช้ยา พร้อมมอบตู้ยาสามัญประจำบ้านให้กับทุกครัวเรือน เกิดการแก้ปัญหาการใช้ยาได้อย่างเห็นผล
อำเภอสว่างแดนดินของเราเนี่ยนะครับมีประชากรเป็นจำนวนมากนะครับประมาณ 150,000 คนนะครับปัญหาในเรื่องการใช้ยาของอำเภอสว่างแดนดินของเราก็คือข้อ1เนี่ยคือประชาชนยังไม่มีความรู้ที่ดีพอในเรื่องของการใช้ยาและอันที่2ก็คือในเรื่องของการเข้าถึงยาที่จำเป็นและปลอดภัยนะครับยังไม่มีนะครับดังนั้นเมื่อมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับประชาชนก็ต้องไปอาศัยร้านชำหรือร้านขายยาในอำเภอนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดการใช้ยาในทางที่ผิดได้แก่ยาสเตียรอยด์ยาเอนเซดหรือยาปฏิชีวนะนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดเรื่องของการดื้อยาหรือผลข้างเคียงของยาสเตียรอยด์เกิดขึ้นทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินก็เลยได้จัดการตู้ยาสามัญประจำบ้านในชุมชนนะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงยาได้อย่างง่ายและปลอดภัยภายใน 24 ชั่วโมง
โครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านในชุมชนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ถือเป็นต้นแบบนำร่องงานเภสัชกรชุมชน ที่เผยแพร่ความรู้เรื่องยาสู่ชุมชน ลดปัญหาการใช้ยาเกินความจำเป็น ทำให้ประชาชนเข้าถึงยา ทั้งยังช่วยสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง
ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ยา
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงกับสาวพิตต้าในก็สิบบันเทิง 5 จากนั้นติดตามข่าวในพระราชสำนักกับคุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีและคุณปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะ
ช่วงนี้ขอบคุณทุกๆข้อความผ่านทาง SMS ของเรานะครับและขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม
ค่ะ
คำนี้คุณพิมพ์ระวีทางสุบุตรผมมนัสตั้งสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่แอคซ่าเรารู้ ส่วนเรื่องของการเจ็บป่วยก็ต้องทานยาเราย้ำเสมอนะฮะทานยาต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรวันนี้ในช่วงของฝ่าวิกฤตคนไทยใช้ยาเกินความจำเป็นจะมาย้ำเตือนกันเรื่องนี้อีกครั้งติดตามชมครับ
ค่ะ
อ๋อเมื่อแต่ก่อนคนในบ้านเจ็บป่วยจะซื้อยาที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านนี่ค่ะ มันถูกนะคะ มันจะเป็นกระปุกหนึ่ง ปุกละ25 บาทได้ตั้ง100 เม็ดนะคะ
มีคนมาขายเราก็ซื้อไปค่ะ ถ้ามันเขาพูดมามันถูกกับโรคเราเราก็ซื้อค่ะ
จากพฤติกรรมการใช้ยาไม่ถูกต้องของชาวบ้านในอำเภอสว่างแดนดินส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางออกในเรื่องนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสม.สำรวจการใช้ยาแต่ละครัวเรือนและรวบรวมนำผลมาประเมินพบว่าการให้ทุกครัวเรือนตู้ยาสามัญประจำบ้านที่มียาตรงกับความต้องการและโรคที่เป็นอยู่จะมีประโยชน์เมื่อยาใกล้หมดเจ้าหน้าที่จะไปเติมยาให้พร้อมให้คำแนะนำการใช้ยาอย่างต่อเนื่องทำให้วันนี้ชาวบ้านใช้ยาเท่าที่จำเป็นมีความปลอดภัยและไม่ต้องไปซื้อยาที่อื่นอีก
ครับประโยชน์มากเลยครับประโยชน์มันทางชาวบ้านเนี่ยได้เจ็บไข้ได้ป่วย กลางค่ำกลางคืนสมมติว่าปวดท้องก็มียารับประทานถ้าปวดหัวก็มียารับประทานเพื่อบรรเทาอาการช่วงกลางค่ำกลางคืนถ้าเป็นหนักๆจริงๆก็เข้าถึงโรงพยาบาลเลย แนะนำกันอย่างนี้ครับ
หลังจากที่มีโครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านเข้ามาทำให้ประชาชนมีความรู้ในด้านการบริโภคยาเพิ่มขึ้น แล้วก็ประชาชนก็จะมียาไว้บริโภคที่หลังคาเรือนของตัวเองนะครับ ร้านค้าของชำอื่นๆก็ตอนนี้ไม่มีขายแล้วครับ พวกยาชุดหรือยาอันตรายต่างๆนะครับ ก็ประชาชนก็ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้
โครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านในชุมชนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินได้รับการสนับสนุนจากงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตลอดจนความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้การใช้ยาซึ่งทำให้ประชาชนใช้ยาได้ถูกต้องช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้อีกทางหนึ่ง ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมคะวันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะออกมาจากสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยหลักการสำรวจล่าสุดนะคะบอกว่าคนไทยนั้นมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
64,76,000 คน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้หญิงเราชอบบอกว่าทุกวันนี้ผู้หญิงมีจำนวนมากกว่าผู้ชาย
ครับ จริงไหมฮะ
เป็นเรื่องจริงค่ะมากกว่าถึง 1,017,737 คน
ครับส่วนประชากรอยู่ในกรุงเทพมากที่สุดเลยคือ5ล้านคนที่ระนองน้อยสุด
ค่ะ ค่ะ
180,000 คนชอบจังเลยอีกหนึ่งที่สำรวจก็คือเรื่องของชื่อสมชายเนี่ยเป็นชื่อที่ซ้ำกันเยอะมากที่สุด
ค่ะ
240,000 กว่าคน ในห้องของเราก็มีนะชื่อสมชาย
หนึ่งคนละ
หนึ่งใน 200,000 กว่าคนแล้ว
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็หมดเวลาของข่าวภาคค่ำแล้วนะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้ามาติดตามข่าวบันเทิงในก็สิบบันเทิง 5 หลังจากนั้นค่ะชมข่าวในพระราชสำนัก
ครับ
พบกับคุณปริชาติไวยกวี และคุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมในการรับชมนะครับช่วงนี้เราทั้งสองคนหมดหน้าที่แล้วนะครับคุณปรินดาคุ้มธรรมพินิจและผมสืบสกุลพันธ์ดีนั้นลาคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ